คู่เละทั้งคู่ครับเละทั้งคู่โอ้โห ขออนุญาตเอา กระดาษปิดหน้าก่อนครับ
นักมวยมุมแดงครับ จำกันได้ดีอยู่แล้วครับสตาร์บอยเพชรเกียรติเพชรพบกับมุมน้ำเงินเนียงชันจากประเทศกัมพูชาครับ
ดูดีๆดูดีๆดูดีๆครับ ดูดีๆครับสตาร์บอยสไตล์เขาอย่างนี้นะครับ ทีมอิหร่านมาเชียร์เยอะเลยครับหลังมุมแดง คิดบวกอย่างเดียวชีวิตสตาร์บอยแกคิดบวกอย่างเดียวประเภทตายเป็นตายครับตายเป็นตายอ้าวตายเป็นตายหวดเข้าก้านคอ
เอาแล้วครับแม่ พยายามจะทำศอกกลับครับอ้าวบวกหมัดบวกหมัดอีกแล้ว
แม่ถ้าบรรยายตามอาวุธนี่ลมจับก่อนแล้วครับผู้บรรยายดูครับดูการสาดกันครับ สาดกันไปสาดกันไปเอา ว่ากันครับยาวๆ ของไทยหรือของ
โอ้โห
กัมพูชา
แม่แข้งขาก็ดูป้อแป้ป้อแป้นะครับเนียงชันนักมวยจากกัมพูชาครับ
ดูครับประเภทมาได้ทุกทิศทุกทาง
โอ้ย โอ้โหวางแข้งขวาชายโครงครับลูกนี้
โอ้
เอาละครับบวกกันคนละที
โห ยาวนานสำหรับนักมวยแต่ว่าแฟนๆหน้าจอช่อง8มีความสุขแตกแล้วนะครับสตาร์บอย ทั้งเลือดกำเดาทั้งหางคิ้ว ยังไม่ถึงคู่เอกครับเมาแป๊ดแล้วครับ
ครับพยายามจะคว้าคอครับสาบอยอ้าวแม่เกือบจะตกแล้วเกือบจะตกอยู่แล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ
ครับตอนนี้เนียงชันนี่ดูเหมือนว่าจะขยันออกอาวุธจริงๆครับแม่แต่ว่าลูกหนักๆนี่ครับ
ก็ให้เหมือนกันครับ
เหมือนกันครับ อ้าวโดนหมัดของซาบอย
ตาบอยอีกคนนึงครับ ข้างบนเวทีนี่แกหน้าแกนิ่งเหลือเกินครับ คงจะคิดในใจครับ
เดินเข้าไปต่อครับต่อยหมัดขวา
โอ้โห
โอ้โหแล้วครับแม่ได้เรื่องหรือเปล่าครับ
คิดบวกอย่างเดียวแล้วครับไม่คิดอย่างอื่นครับชีวิตคิดบวกอย่างเดียวคิดบวกอย่างเดียวครับโดนบี้เข้าไปเยอะๆอย่างที่ผมเรียนไว้เจอสตาร์บอยนี่มาแตกทั้งคู่เละทั้งคู่ครับเละทั้งคู่โอ้โห ขออนุญาตเอา กระดาษปิดหน้าก่อนครับ มาแล้วครับเลือดหน้าผู้บรรยายถึงโต๊ะผู้บรรยายแล้วครับเปลอะไปหมดแล้วครับตอนนี้
แตกทั้งคู่นะครับบริเวณตาครับโอ้โหดูครับแม่
โอ้ ไม่ไหวครับไม่ไหวครับไปนราธิวาสเลยครับ
หมดยกครับหมดยก
ใส่กันไฟแลบครับ
แม่ใช้โอ้โหวางขวายาวๆครับลูกนี้ ขวามาคีบตีครับ
ทีมงานสอนอาคินกัมพูชานั้นแตกใต้ตานะครับต่างคนต้องต่างจดจำชื่อกันไว้เลยครับ นั่นแหละครับโดนอีกแล้วครับสตาร์บอยอาแล้วครับ
เอาบินอีกแล้วบินอีกแล้ว
ต้องตกเวทีครับยังไงต้องตกเวทีครับ ยี่ห้อของสตาร์บอยครับรักษากล้องเท่าชีวิตครับอย่าให้กล้องตก
เอาแล้วครับคนละเข่าคนละที
ครับ
โอ้โหอาวุธทันกันจริงๆครับคู่นี้
ไปล้มไกลๆไปล้มไกลๆ
อ้าวทีบครับต่อยมา อ้าวแล้วครับฮึดอีกเฮือกหนึ่งครับทั้งคู่
เลือดนองเลือดนองครับเลือด
ไอ้ผู้ชมไปทั้งสนามครับชมภาพช้ากันเลยครับ นี่นะครับโอ้โหแข้งขวาของซาบอย
โอ้โห
ได้กันหนักๆครับ
แกต่อยคุ้มค่าเกินค่าตัวจริงๆครับ แม่แต่ไม่ต้องห่วงครับนี่ครับช็อตนี้นะครับธนาชัยจำนงไม่เกี่ยวอะไรข้างล่างครับต้องมาเป็นตัวช่วยเลยครับ save นักมวยให้ปลอด
Ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, and the winner is the red corner, Thailand. สุดยอดทั้งคู่
แตกสักยกสุดท้ายอ้าวโอ้เจอหมัดครับแม่มีมือครับ
โอ้โอ้โอ้ เมาครับเอาครับ
เพชรมณีอโยธยาไฟยิมพบกับมุมน้ำเงินเตียโกมาชาโดจากบราซิลครับไปก่อนครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนอกจากสมรสแล้วยังมีครูดามนะครับ
โอ้ย ครับแต่ต้องระวังหมัดของมาชาโดครับ
มี
นั่นแหละครับโดนฮุกขวาอีกแล้ว
อ้าวไปแลกหมัดระวังครับเอาครับ เจาะต้นขา เอาครับ เตะสะบัดก้านคอ
ฟันศอกครับขยับฟันศอกยังไม่ถึงโอ้โหโอ้โห แหม่ตอนนี้ครับหันมาต่อยลำตัวครับต่อยให้ครับมาชาโด
ดูมาชาโดเองไหลลื่นอย่างต่อเนื่องครับ โอ้โหโดนหมัดเหมือนกันนะคุณต่อยครับมาชาโดเอาแล้วครับเพชรมณีสับศอกกลางศีรษะ
ซ้ายครับเจอฮุกซ้ายเข้าไป
เอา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 ไปเอาแตกแล้วครับแตกแล้วครับกลางศีรษะของมาชาโด คู่แรก13 เข็มครับคู่นี้ เอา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 แลกเลยครับมาชาโดไม่มีอะไรจะเสียครับ
เอาเดินเข้ามาครับ
โอ้โห
โอ้ยเจอหมัดขวาอีกแล้วโอ้ยเจอบ่อยๆไม่ดีครับ
ยกแรกนั้นดึงโชว์สายตาทัดเข้าไปอีกแผลหรือเปล่าครับ ยังมองไม่ชัดนะครับตอนนี้โอ้
โอ้ย
ยค้อนเลยครับเพชรมณี เอาครับโมโหอุณหภูมิเดือดมาแล้วคุณวารุต
โดนหมัดก็เมาไปเมามาเอาละครับแลกศอกกันอีกแล้ว
เพชรมณีเดินขยี้เสียบครับ ผู้สนับสนุนไม่ผิดหวังครับ
ตีให้เห็นอ้าวเจอหมัดอีกแล้ว 1-2 ครับ
โอ้โห
เพชรมณีตีเข้าไปนั่นเลยครับ
ถ้าดูเผินๆน่าจะแตกด้วยแล้วนะครับ
แตกสักยกสุดท้ายอ้าวโอ้เจอหมัดครับแม่มีมึนครับ
โอ้โอ้โอ้ เมาครับเอาครับอารมณ์ครับดูแล้วได้ความรู้สึก ดูแล้วเป็นการปลุกความสำนึกในการรักชาติ ดูแล้วเกิดความภูมิใจในศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ ไม่ว่าเขาหรือเราชนะจงภูมิใจครับพึมพำพึมพำเล็กน้อยเอาไปดูภาพช้าก่อนครับ
นี่ครับเจอหมัดชุดของ มาชาโดเข้าไปครับ ลูกนี้โดนถีบยันโอ้โหดูต่อยหมัดแม่นจริงๆครับ ดิโก้มาชาโดลูกนี้บินตีครับเข้าสีข้างแต่เรามาดูครับลูกไหนไม่ทราบลูกนี้หรือเปล่าครับ
ดูแล้วกำกึ่งคู่ขี้สูสีครับโอ้โหแต่ว่ากับพลังกำปั้นของมาชาโดท้ายๆกันต่อยเอาออกอาการเหมือนกันครับ
After 3 rounds of Muay Thai action, and the winner is the Samar! A draw in our main event this evening.
และสำหรับท่านที่กำลังชมอยู่ผ่าน YouTube นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ครับที่ YouTube thaich8 ครับ
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์รายการมวยไทยปะทะต่างชาติที่มาแรงที่สุด ทุกวันอาทิตย์1 ทุ่มตรง ดูช่อง 8 กดเลข 27